Hello everybody, welcome back to my class นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับภาษาอังกฤษวิทยาเจมนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะ วันนี้คุณครูเจมนำหัวข้อเรื่อง subject มาให้นักเรียนได้เรียนกันนะครับ นักเรียนเห็นตัวสีม่วงนะครับคำนั้นแปลว่าประธานนะครับ ซึ่งประธานในภาษาอังกฤษเนี่ยจะอยู่หน้าประโยคเลย ภาษาไทยก็อยู่หน้าประโยคนะครับ ไว้หน้าประโยคนะครับ เพื่อสื่อว่าใครทำอะไร กับอะไรอย่างเงี้ย เช่นเหมือนกับครูเจมบอกว่า ฉันอ่านหนังสือ หมายความว่าฉันเนี่ยเป็นประธาน อ่านเป็นคำกริยา หนังสือเป็นกรรมให้เราอ่าน อย่างนี้เข้าใจไหม เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องประธานกันก่อนนะวันนี้ ประธานเนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่หน้าประโยคเลยนะครับ จะอยู่หน้าสุดเลยนะครับ ซึ่งคำประธานเนี่ยจะประกอบไปด้วย อันนี้คือสรรพนามอีกอันนึงนะ ซึ่งสรรพนามสีเหลืองๆเนี่ยสามารถเอาไว้หน้าประโยคได้นะคำเหล่านี้สีเหลืองอ่ะไว้หน้าประโยคได้หมดเลย เลือกมาหนึ่งตัวเวลาเราแต่งประโยคนะครับ1 I นะครับ แปลว่าฉันนะครับ ใช้ am you แปลว่าคุณใช้ are we แปลว่าพวกเราใช้ are they แปลว่าพวกเราพวกเราไม่ใช่พวกเรา พวกเขาพวกมันใช้ are he แปลว่าเขาใช้ is she แปลว่าหล่อนใช้ is it แปลว่ามันใช้ is นะครับ ทั้งหมดนี้ตัวสีเหลืองเนี่ยสามารถเอาเป็นประธานของประโยคได้นะครับ กับคำนามอีกประเภทหนึ่งนะครับคำนามนี้คือจะแบ่งเป็น2ประเภทด้วยกันนะครับ คือคำนามเอกพจน์ที่แปลว่า1นะครับ กับพหูพจน์ที่แปลว่าหลากหลายหลายๆนะครับ เรามาดูเอกพจน์ก่อนนะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำนามเป็นเอกพจน์ อย่างเช่นคุณเจมบอกว่าหมา1ตัวจะเป็นเอกพจน์ แต่ถ้าหมา2ตัวถือว่าเยอะและภาษาอังกฤษถือว่าเยอะละ ก็จะเป็นพหูพจน์นะครับ เข้าใจนะ แล้วเอกพจน์ดูอย่างไรล่ะ เอกพจน์นะครับ จะนักเรียนให้นักเรียนดูตรงท้ายคำของมันนะครับ ว่ามี s หรือ es หรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับคำแรกนะครับ way นะครับ W H A เอ้ยไม่ใช่ไม่มี h W A Y นะครับ way ที่แปลว่าเส้นทาง พอไม่มี s กับ es ปุ๊บหมายความว่าอ้าวเส้นทางแค่เส้นทางเดียวโอเคไหม ต่อไปคำที่สองนะครับ puppy คำนี้ puppy คำนี้แปลว่าลูกสุนัขนะครับ ก็ไม่มี s หรือ es ตรงท้ายคำก็หมายความว่าลูกสุนัขหนึ่งตัว อ้าวคำนี้นักเรียนงงครูเจมส์แต่มันมี s es นะมันมี s ตรงท้ายคำนะครับคำนี้ ยังไม่ได้เติม s es นะครับคำนี้ class คำนี้แปลว่าชั้นเรียนนะครับ ถ้าเติม s es เนี่ย คำนี้ต้องเติม es นะครับแต่ว่าพอไม่มีปุ๊บเนี่ยหมายความว่าชั้นเรียนแค่ชั้นเรียนเดียวนะครับ s ตัวสุดท้ายของมันเป็นส่วนหนึ่งของคำนะครับซึ่งมันไม่เกี่ยวนักเรียนไม่ต้องไปตกใจนะครับ ต่อไปคำนี้ bamboo นะครับแปลว่าไม้ไผ่ก็คือต้นไผ่อะ ต้นไผ่ bamboo ไม่มี s ก็หมายความว่าต้นไผ่หนึ่งต้นนะครับ ต่อไปคำนี้ egg ที่แปลว่าไข่ไข่คำนี้ไม่มี s ก็หมายความว่าไข่หนึ่งฟองนะครับ อ่านต่อไปเลยนะครับ คำนามพหูพจน์นะครับนักเรียนเห็นตรงด้านบนไหมขวาด้านขวา จะแปลว่าหลายๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหลากหลายเนี่ยต้องเติม s กับ es แน่นอนนะครับตรงท้ายคำ มาดูคำนี้ก่อนคำแรก carrots นะครับ carrots ถ้าเฉพาะคำสีชมพูนะครับ จะแปลว่าแครอทหนึ่งหัวพอเติม s ปุ๊บแปลว่าหลายๆหัวเลยนะครับสีส้มๆเต็มไปหมดเลย ต่อไปคำนี้ planes plane คำนี้แปลว่าเครื่องบินพอเติม s แปลว่าหลายลำนั่นเอง ต่อไป box กล่องหลายแปลว่ากล่องเดียวแต่พอเติม boxes แปลว่าหลายๆกล่องนะครับอาจจะเป็นโกดังเลยนะครับหลายกล่อง ต่อไป robots นะครับแปลว่าหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์เติม s แปลว่าหลายตัวนะครับหุ่นยนต์หลายตัวเลย ต่อไปคำนี้ heroes นะครับ heroes คำนี้แปลว่าวีรบุรุษพอเติม es ปุ๊บหมายความว่าหลายคนนั่นเองนะครับ ฮีโร่ก็เช่นไอรอนแมนอย่างเงี้ยกัปตันอเมริกาอย่างเงี้ย พอนึกออกไหม The Hulk อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น heroes นะครับ หลายหลายหลายตัวเลย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนามนะครับคำสรรพนามก็สามารถเอาไว้เป็นประธานของประโยคได้นะครับ ส่วนคำนามเอกพจน์กับพหูพจน์เนี่ยก็เอามาไว้หน้าประโยคได้เหมือนที่ครูเจมส์สอนเมื่อกี้นะครับรวมถึงชื่อเฉพาะด้วยนะ อาจจะเป็นชื่อครูเจมส์ ชื่อผอ.ชื่อนักเรียนเองมาแต่งประโยค ชื่อคนดังดาราหรืออะไรเงี้ยเอามาใส่หน้าประโยคได้นะครับแล้วก็สามารถเอามาเป็นประธานของประโยคได้ด้วยนะครับแต่ต้องตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เสมอนะตัวหน้าสุดของมันนะครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะครับ วันนี้คุณครูเจมส์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย